สวัสดีวัยรุ่น เรามาดูรูปแบบความสัมพันธ์ของที่ว่างกันดีกว่านะครับ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้เนี่ยนะ เป็นสิ่งที่จะช่วยพวกเราในการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ผมเอามาจากหนังสือ Form Space Order ของ DK Ching นะตำราพื้นฐานการออกแบบวิชาสถาปัตยกรรม พื้นฐานสุดๆเลย ผมก็ปรับแล้วก็เติมบางอย่างเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะเนาะเรื่องนี้นี่นะจะช่วยให้เราเห็นทางเลือกในการออกแบบที่ว่าง ออกแบบความสัมพันธ์ของที่ว่างมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเอะอะจะจับมาชนจับมาชนกันอย่างเดียวอย่างเงี้ยรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างที่ว่างเนี่ยนะมันมีมากกว่า 1 แบบนะครับเราสามารถสร้างความหลากหลายได้ เพื่อตอบสนองความต้องการการออกแบบของเราเนาะ Spatial Relationship นะครับมันหมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างที่ว่าง 2 ที่ว่างด้วยกัน ที่ส่งผลต่อการรับรู้ของมนุษย์ พิจารณาแค่ 2 หน่วยเท่านั้นนะ แล้วก็พิจารณาเฉพาะที่ว่างที่เราสามารถเห็นขอบเขตของมันนะครับ ขอบเขตอย่างเดียวนะ ให้เราแบ่งได้ว่าอันไหนคือที่ว่าง 1 อันไหนคือที่ว่าง2นะครับ คือว่าถ้าเราบอกขอบเขตของที่ว่างไม่ได้ หรือว่าเรากำหนดขอบเขตของที่ว่างไม่ได้อย่างนี้นะครับ space นั้นมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กับที่อื่นถูกปะมันก็มี space space เดียว space ใหญ่ๆ space เดียวอะไรแบบนี้ แต่เมื่อเราเริ่มแบ่งเริ่มเห็นขอบเขตเห็น boundary ปั๊บมันจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างกันทันที ต่อจากนั้นเนี่ยเราจะไปออกแบบการปิดล้อมปิดกั้นยังไง จะจอวอยังไงเนี่ยก็แล้วแต่เราใช่ไหมครับ อย่างน้อยๆเนี่ยให้เราเข้าใจคำว่าที่ว่างขอบเขตและการปิดล้อมปิดกั้นก่อนเนาะอ่ะเรามาดูความสัมพันธ์อันแรก space within a space หมายถึง space ก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็บรรจุ space อีกก้อนหนึ่งที่เล็กกว่าเอาไว้ ขนาดของ space ของก้อนที่ 1 กับก้อนที่2เนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับการรับรู้ของคนที่เข้าไปในพื้นที่นั้นๆ เข้าไปในที่ว่างนั้นๆนะ ถ้าเกิดว่า space มันต่างกันมากเกินไปเนี่ย อันที่ล้อมกับอันที่เล็กเนี่ย คนก็ไม่รู้สึกถึงความสัมพันธ์อะไรใช่ไหม หรือว่าระยะห่างมันแคบกันเกินไปอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเปลือกหุ้ม space เฉยๆ ถ้าสเกลมันไม่พอดีกันเนี่ย เอฟเฟกของ space within a space มันก็ไม่ค่อยมีนะครับ เวลาเราเอาไปออกแบบเนี้ย ทิศทางของที่ว่างด้านในก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทิศทางกับด้านนอกนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปร่างเดียวกันก็ได้ หรือที่ว่างด้านในอาจจะมีมากกว่า1ที่ว่างก็ได้นะครับ ตัวอย่างเนี้ยดูดิ เห็นปะ space นี้น่ารักไหมพื้นที่ตรงกลางเนี่ยนะครับ เรารับรู้ถึงการใช้งานพื้นที่ส่วนนั้นใช่ปะแล้วเราก็รับรู้ถึงที่ว่างทั้งหมดด้วย หรือบ้านหลังนี้เขาใช้ space within a space within a space space ใน space ใน space นะ พอความสัมพันธ์ของที่ว่างเป็นอย่างนี้ปุ๊บ บวกกับการเจาะ void ของเขาเนี่ย มันสร้างประสบการณ์ของผู้อยู่อาศัย ให้ความรู้สึกของคนอยู่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หรือบ้านหลังนี้เนี่ยที่มี space ที่อยู่ข้างในตัดขาดกับพื้นที่รอบๆทั้งหมดก็ทำได้นะครับ คือความสัมพันธ์ของที่ว่างเนี่ยเป็นแบบ space within a space เนาะ แต่ว่าความรู้สึกและการใช้พื้นที่เนี่ยขึ้นอยู่กับการกั้นขอบเขต การปิดล้อมปิดกั้นการเจาะวอยอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูความสัมพันธ์แบบที่ 2 Interlocking Space หรือจะเรียกว่า intersect ก็ได้นะครับ คือจังหวะที่ที่ว่าง 2 หน่วยเนี่ย มันเริ่มหลุดออกจากกัน มันเริ่มแยกออกจากกัน แต่แยกไม่หมด มีบางส่วนยังเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ขอบเขตระหว่าง 2 ที่ว่างเนี่ยเริ่มจะไม่ชัดเจนแล้ว แต่ว่าเรายังแบ่งได้อยู่ อันนี้คือที่ว่าง 1 อันนี้คือที่ว่าง 2 แต่เราก็บอกได้เช่นเดียวกันว่ามันคือที่ที่เดียวกันนะ พฤติกรรมของที่ว่างทั้ง2เนี่ยมันเหมือนจะรวมกันอยู่ แต่มันก็แยกออกจากกันนะครับ ความสัมพันธ์ของที่ว่างแบบนี้เกิดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เหมือนที่เราเห็นในห้องแถวอะไรแบบนี้ พวกชั้นลอยหรือว่าการใช้ double volume อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการ interlock อย่างหนึ่งเหมือนกัน ลองมาดูไดอะแกรมอันนี้ อันนี้คือมุมมองผังนะ ถ้า space 2ก้อนนี้มันจอยกันแล้วเนี่ย มวลรวมของ space มันเริ่มกลืนเข้าหากันแล้วใช่ปะมันถึงสร้างประสบการณ์อะไรบางอย่างให้กับผู้ใช้สอยขึ้นนะครับ มันจะแตกต่างกันมากเลย ถ้าเรากั้นมันทั้งหมดแล้วก็ใส่ประตูเข้าไปเนี่ย ที่ว่างมันตัดขาดออกจากกันอย่างชัดเจนเนาะ sense การรับรู้ของเรา มันก็เหมือนกับห้องทั่วๆไปใช่ปะที่ต้องเปิดประตูเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ไม่มีอะไรใหม่ขึ้นมาเนาะ เพราะงั้นความสัมพันธ์ของที่ว่างแบบกั้น 100% อย่างเงี้ย มันก็ไม่เกิดเอฟเฟกต์นะครับ อย่างในภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทางเดินมันทิ่มเข้ามาในห้องเลยใช่ไหมแม่มันรู้สึก exotic อะไรบางอย่างเนาะ หรือบ้านหลังนี้การกั้นผนังแบบนี้เนี่ยมันทำให้ขอบเขตของแต่ละพื้นที่มันไม่ชัดเจนนะครับ เรารับรู้ได้ว่าพื้นที่มันถูกแบ่งก็จริง แต่ว่ามันคลุมเครืออยู่ มันเบลอๆนะครับ หรือบ้านหลังนี้ที่เขาออกแบบให้ที่ว่างทางตั้งเนี่ยมันรวมตัวเข้าหากัน มันก็สร้างความรู้สึกสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้ใช้สอยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มาดูความสัมพันธ์แบบที่ 3 Adjacent Space อันนี้ง่ายๆเลยนะ คือที่ว่างมันก็ติดกันนั่นแหละนะครับ เราสามารถแบ่งแยก space ทั้งสองออกจากกันได้อย่างชัดเจน แต่เรารับรู้ว่ามันอยู่ติดกันเลย อยู่ข้างๆกันเลย คือที่ว่างแบบนี้นะครับ เราเห็นทั่วไปเลยตามบ้านตามอาคารต่างๆเนาะ มันก็จะเป็นแบบผนังทึบ แล้วก็เจาะประตูใช่ไหม แต่ถ้าเราออกแบบให้ขอบเขตและการปิดล้อมปิดกั้นเนี่ยละเอียดอ่อนมากกว่าเดิม เรามีช่องทางการออกแบบมากขึ้นนั่นแหละ อาจจะยกพื้นนิดหน่อย มีเสาบางๆมาแบ่งพื้นที่ หรือใช้ผนังทึบไม่ได้กั้นเต็มพื้นที่ทั้งหมดก็ได้ อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบเลยนะครับ บ้านหรืออาคารส่วนใหญ่เนี่ยล้วนมีความสัมพันธ์ที่ว่างแบบ adjacent ทั้งนั้นนะครับ ไม่มากก็น้อยอะความสัมพันธ์แบบนี้นะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเห็นง่าย แล้วก็เห็นบ่อยที่สุดในการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับ เห็นง่ายเห็นบ่อยไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับผู้ออกแบบอยู่ดีนะครับ และความสัมพันธ์ประเภทนี้มักจะมาคู่กับความสัมพันธ์แบบที่ 4 Space link by common space คือที่ว่างทั้งสองเนี่ยถูกวางให้ห่างออกจากกัน ถูกเชื่อมด้วยที่ว่างเปล่าๆอีกที่หนึ่งไอ้ที่ว่างเปล่าๆอันเนี้ยก็คือที่ว่างเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าความหมายหรือวัตถุประสงค์ของที่ว่างอันเนี้ยไม่ชัดเจน ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเท่ากับที่ว่างหลักทั้งสอง ความหมายหรือวัตถุประสงค์ของที่ว่างเนี่ยอธิบายง่ายๆ ก็คือ สมมุติว่าที่ว่างทั้งสองอันเนี้ย ออกแบบมาเพื่อรองรับกิจกรรมใช้สอย หรือฟังก์ชันก็ได้ แต่ไอพื้นที่ที่เชื่อมต่อเนี่ยนะครับไอ common space เนี่ยออกแบบมาเพื่อเชื่อมพื้นที่ 2 พื้นที่นี้เข้าด้วยกัน การใช้สอยอาจจะไม่ได้ชัดเจนเนาะ อาจจะแค่เดินผ่าน หรือว่าอาจจะมีกิจกรรมอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้เข้มข้นจนต้องเป็น space ที่มีความเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องออกแบบเขียนๆไปนะ ไม่ใช่นะ ต้องออกแบบเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะใส่ใจพื้นที่ตรงนี้มากกว่าพื้นที่หลักๆ ก็ได้นะครับ common space อะถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่าพื้นที่ทั่วๆไปถูกไหม ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยจะเห็นชัดๆเลยคือการจัดห้องพักในคอนโดอะไรแบบนี้ที่จะมีทางเดิน เชื่อมระหว่างยูนิตต่างๆนะครับ ห้องพักพวกนี้ที่ว่างของเขาถูกออกแบบมาเพื่ออยู่อาศัยอย่างชัดเจนใช่ไหมมันเข้มข้นมากเลยเนี่ย แต่ทางเดินเนี้ย มันเป็น common space ที่ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมาย มันรองรับการเชื่อมต่อการเดินเฉยๆ แป๊บเดียวไม่ได้ใช้งานนานเท่าไหร่เนาะ ในบ้านจัดสรรทั่วไปเนี่ยพื้นที่แบบนี้ก็จะเห็นได้ง่ายมากในชั้นที่ 2 ที่จะมีห้องนอนแยกหลาย ๆ ห้องจะมีพื้นที่ส่วนกลางใช่ไหมเป็น common space เหมือนกันนะครับ บางที่เขาก็ไว้เป็นห้องพระอะไรแบบนี้ 4 ประเภท ความสัมพันธ์ของ space มีแค่ 4 ประเภทนี้เท่านั้น ตามที่หนังสือของ DK ชิงได้อธิบายไว้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเขาเริ่มจำแนกความสัมพันธ์ของที่ว่างจากพื้นที่ที่อยู่ข้างใน แล้วค่อยๆเคลื่อนตัวห่างจากพื้นที่พื้นที่หนึ่งออกไปเรื่อยๆ ใช่ไหมจาก space within a space จนถึง space link by a common space เนาะถ้าเราจะออกแบบที่ว่างที่มากกว่า 2 ขึ้นไปนะครับ ถึงเราจะไม่ได้คิดถึงความสัมพันธ์มาก่อนเนี่ยยังไงมันก็เกิดความสัมพันธ์อยู่ดี ถึงจะไม่ได้คิดถึงมัน มันก็มีมาอยู่แล้วนะครับ แล้วรูปแบบความสัมพันธ์ของที่ว่างเนี่ยนะครับ จะทำงานร่วมกับการแบ่งขอบเขต การกั้นและการปิดล้อม รวมถึงการเจาะวอยก็ด้วย เจาะช่องเปิดนะ การแบ่งขอบเขตและการปิดล้อมปิดกั้นนี่แหละครับ จะเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ของการใช้สอยระหว่างพื้นที่อีกทีหนึ่งเนาะ เราจะเห็นได้เลยใช่ไหมว่าความสัมพันธ์ของที่ว่างบวกกับการปิดล้อมปิดกั้น การแบ่งขอบเขตต่างๆ เนี้ยพอ mix ผสมกันแล้วเนี่ยความเป็นไปได้ของการออกแบบที่ว่างเนี่ยมันมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วมันก็ส่งผลต่อการใช้สอยการใช้งานพื้นที่ด้วยเนาะความสัมพันธ์ของที่ว่างทั้ง 4 แบบนี้นะครับ มันก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปแหละ พวกเราลองไปวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเนาะจำไว้ว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยมันอยู่ที่เรานะครับ เรานะผู้ออกแบบอะพวกเองเนี่ยแหละว่าเราจะจัดการกับที่ว่างเหล่านี้อย่างไร เพื่ออะไรเพราะอะไร หรือจะมองมันในมุมมองไหนที่สำคัญเราต้องไม่ลืมการตอบคำถามด้านความรู้สึก และการใช้สอยของที่ว่างด้านใน รวมถึงความสัมพันธ์กับบริบทด้านนอกด้วย เราไม่ได้เป็นเด็กเอาแต่ใจใช่ป่ะ ถึงเราจะใช้อารมณ์นะครับ เราก็ใช้เหตุผลในการออกแบบเช่นกันเนาะ เล่าให้ฟังนิดนึง ตอนผมเรียนเนี่ย ตอนที่อาจารย์เลคเชอร์เรื่องนี้ให้ผมฟังนะ ผมก็รู้สึกว่าแล้วไงวะ <laughs> ก็ความสัมพันธ์ที่ว่างมันก็ประมาณนี้แหละ Spatial Relationship มันก็คงมีแค่นี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ยังไงอ่ะไม่รู้ว่าอาจารย์จะสอนทำไมด้วยนะครับแต่เมื่อในจังหวะที่ผมคิดไม่ออกคิดงานไม่ออกเนี่ยออกแบบไม่ได้แล้วเนี่ยหนทางมันมืดมัวไปหมด ผมก็ลองกลับมาคิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของที่ว่างนี่แหละ มันทำให้ผมคิดออกคิดได้ มันช่วยได้นะครับผมสามารถกำหนดขอบเขตของการทดลองความสัมพันธ์ของพื้นที่ในรูปแบบต่างๆ พร้อมกับการปิดล้อมปิดกั้นแบบง่ายๆ และผมก็วิเคราะห์ดูว่ามันเหมาะสมกับโปรเจกต์ที่ผมกำลังออกแบบอยู่หรือเปล่านะครับ มันช่วยให้เราเห็นความหลากหลายของการออกแบบที่ว่างนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของที่ว่างเนี่ย มันมีแค่4แบบนี้มันไม่หนีไปไหนอ่ะยังไงเวลาเราทดลองเราก็ได้คำตอบ เวลาเราสเก็ตแบบหรือทำแบบร่างเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีสักอันนึงละวะที่มันเหมาะสมกับงานของเราใช่ปะยังไงเราก็คิดงานออกแน่นอนนะครับแล้วเราจะเลือกใช้ความสัมพันธ์แบบไหน จะใช้กี่แบบก็ได้งานออกแบบของเราถูกปะเราจะใช้กี่แบบก็ได้เราจะทดลองไงก็ได้จะใช้แบบเดียวทั้งงานเลยท้าทายความสามารถของตัวเองหรือจะผสมปนเปกันไปก็ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมอะเนาะหลังจากที่รู้เรื่องความสัมพันธ์ของที่ว่างเนี่ยนะลองเอาไปวิเคราะห์งานของคนอื่นงานเกรเต็กก็ได้หรือว่างานเพื่อนงานอะไรก็ได้นะครับวิเคราะห์นะไม่ใช่วิจารณ์นะผมก็เอาไปดูเลยเฮ้ยความสัมพันธ์แบบนี้ทำงานร่วมกับการปิดล้อมการแบ่งขอบเขตแบบนี้เนี่ยมันเกิดความรู้สึกของสเปซยังไงมันเกิดการใช้สอยของพื้นที่อย่างไรและผมชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปเนาะมันทำให้ผมเข้าใจงานได้เร็วขึ้นนะครับพอเราดูงานมากขึ้นเราเข้าใจงานคนอื่นมากขึ้นเนี่ยสมองของเรามันเปิดเนาะความรู้เรามันกว้างขวางขึ้นนะครับเราก็เห็นทางเลือกเห็นช่องทางในการออกแบบมากขึ้นด้วยถูกปะแล้วมันก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับเรื่อง spatial organization เนาะคือการจัดการของที่ว่างในภาพรวมทั้งหมดรอติดตามนะผมถามนิดนึงนะตอบผมหน่อยนะบ้านที่พวกเราอยู่กันนะครับ มีความสัมพันธ์ของที่ว่างแบบไหนแล้วเรารู้สึกยังไงกับมันเราลองวิเคราะห์พื้นที่ที่เราอยู่อาศัยในปัจจุบันนี้แหละ เราอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างในงานออกแบบสถาปัตยกรรมก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อการออกแบบของวัยรุ่นทุกท่านวันนี้แค่นี้แหละสวัสดี Space เป็นคำนามนะส่วน spatial เนี่ยเป็น adjective บอกให้เฉยๆเดี๋ยวคนจะงง